จะดีมาเดี๋ยวผมจะ ยังไม่ได้อ่านแชทนะ ก็หวัดดีทุกๆคนนะครับ วันนี้เรามาสุ่ม skin กิจกรรมใหม่กัน ก็ถ้าที่ผมเล็งไว้ก็อยากได้ไซย่านะ สักตัวแต่ว่า ถ้าดวงไม่ดี ก็ไม่รู้ว่าต้องสุ่มกี่ครั้งนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เราก็สุ่มไปเลยห้าครั้งแรก ตึง ไป ตื่นเต้นตื่นเต้น ชาดา เฮ้ย อะไรอะจาวานเหรอ ให้จาวานโฟ โห ใช่ปะได้จาวานใช่ปะ ได้จาวานจริง เอาเรื่อง โอเค ตอนนี้เรามีสิบห้าเศษ ถ้าได้อีกอันนึงก็คิดว่าน่าจะ ได้ซาย่า ห้าครั้งไปเลย Let's go ซื้อ โอเค ขอยาสุโอะซาย่าหรืออะไรก็ได้ ไป let's go หมุน ตึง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  ปรากฏว่า อ่าอันนี้เกลือเล็กน้อยนะถึงปานกลาง โอเค ก็คิดว่าน่าจะได้ซาย่า นะ แล้วก็ อันนี้เรารับ skin ตรงนี้ก่อน แล้วก็แลกซาย่ามาเลยเนาะ ไป เอ้ยถึกลูกถึกตัวมัน โอเคมา ย่า นะครับ ก็จบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ก็ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวผมว่าจะสุ่มอีกนิดนึง เอากรอบเอาอะไรนะ เอาไว้เจอครับกิจกรรมนี้ ก็มันคุ้มสำหรับบางคนนะครับ บางคนก็ไม่คุ้ม ก็ ขอบคุณมากๆครับ บ๊ายบาย